กลีบดอกไม้ลอยเวียนในอากาศประตูเร้นลับในหุบเขาเปิดออก เส้นทางสู่ใจกลางป่าเวทมนต์หยินหลันเริ่มต้นแล้ว เมื่อประตูเร้นลับเปิดออกเสียงลมเปลี่ยนไปทันที ไม่ใช่ลมธรรมดาแต่เป็นเสียงกระซิบเบาๆราวกับคนกำลังพูดจากทุกทิศทาง ไป๋เหิงเยว่เดินเข้าสู่ดินแดนต้องห้ามของป่าเวทมนต์ ผืนดินใต้เท้านุ่มเหมือนหญ้ากำมะหยี่ รอบตัวมีต้นไม้สูงใหญ่ที่ลำต้นบิดเกลียวราวกับถูกเวทมนต์พันรอบ บางต้นมีดวงตาบางต้นเหมือนหาวบางต้นก็ยิ้ม ผู้กล้าผ่านบททดสอบมาแล้ว เจ้าคือเลือดสายแสงที่เรารอ เสียงเหล่านั้นมาจากต้นไม้ จริงๆแล้วมันพูดได้หรือไม่ใช่เพียงพูดได้แต่คือวิญญาณเก่าแก่ของป่า ต้นไม้หนึ่งงอกกิ่งออกมาตรงหน้าจากลำต้นก่อนจะแตกเป็นรูปหญิงชราในอาภรณ์จากเปลือกไม้เธอคือม่าหลิงเจินจู่วิญญาณผู้ดูแลประวัติศาสตร์ของป่า ไป๋เหิงเยว่หลานสาวของแม่ทัพไปเหยียนหง เจ้าคือประกายสุดท้ายของพันธะเก่า และเจ้าต้องฟังสิ่งที่ไม่มีใครกล้าพูดออกมา ม่าหลิงเจินจู่เอามือแตะหน้าผากไป๋เหิงเยว่ ทันใดนั้นไป๋เหิงเยว่เห็นภาพซ้อนในใจ ภาพของบิดาเธอในชุดแม่ทัพแดงยืนอยู่กลางสนามรบ แต่ด้านข้างเขามีชายในชุดดำที่ใช้เวทต้องห้ามเปิดประตูป่าเวทมนต์ เป็นเหตุให้โลกของคนกับโลกของวิญญาณเริ่มเชื่อมถึงกัน บิดาของเจ้าพยายามปิดประตูนั้นแต่เขาหายไปในมิติที่ป่าซ่อนไว้ และมีบางสิ่งที่ยังไม่จบ ไป๋เหิงเยว่สะอื้นเบาๆแต่ใบหน้ากลับแน่วแน่กว่าเดิม บอกข้าข้าต้องทำอย่างไรจึงจะช่วยพ่อและรักษาโลกนี้ ม่าหลิงยิ้มบางๆก่อนจะถอยกลับเข้าไปในต้นไม้ เสียงป่ายังคงพูดต่อ เส้นทางที่เจ้าต้องเดินจะพาเจ้าสู่เงา แต่หากใจเจ้ายังเป็นแสงทุกสิ่งจะเปลี่ยน